โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ การติดตั้ง cruise control นะครับ ตัว Revo ตัวเกียร์ manual นะครับ แอร์ manual นะครับ อันนี้ผมติดตั้งตัวก้าน cruise เข้าไปแล้ว อ่าครับ ก็ตำแหน่งก็จะเข้าเนียนตามรูปเลย เพราะว่าของศูนย์แท้นะครับผมครับ การติดตั้งนะครับ พินก็ตรงจุดเลยนะครับ พินตรงรุ่นนะครับ พินแท้โตโยต้านะครับ การติดตั้งทุกจุดผมจะใช้วิธีการย้ำพินนะครับ ไม่การไม่มีการตัดต่อสายไฟ อ่าครับผมสังเกตได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้วิธีการย้ำพินเข้านะครับ กับพินแท้นะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กนะครับ เสียบพินแท้ครับผม ครับ ตอนนี้ก็เก็บสายเรียบร้อยนะครับนี่ก็เสียบคืนนะครับ เสียบคืนปลั๊กตำแหน่งเดิมนี่เดินสายไว้สายลงมานะครับ เป็นสายชุดนี้นะครับผม อ่า เป็นสายชุดนี้นะครับ เดินระบบไปฝั่งนู้นนะครับ นะครับ ก็ทำการเดินระบบชุดสายมา อ่า ตามนี้เลยนะครับ ก็มาเข้ากับชุดฝั่งกล่อง อี ซี ยู นะครับ ก็เป็นชุดนี้นะครับ สายไฟจะเป็นชุดนี้ครับผม เก็บเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ก็พันเทปนะครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะมาประกอบกัน ครับผม ครับ โอเค หลังจากที่ประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูกันนะครับ อันนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม อ่าครับ อ่า มาทดสอบกันนะครับ ตัวนี้เป็นก้านคูดนะครับ อ่า ตอนนี้ลูกค้าจะใช้นะครับ ให้กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ on off นะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ สัญลักษณ์คูดจะขึ้น อ่า นี่ครับผม ลูกค้าก็ทำการเหยียบคันเร่งนะครับ หรือทำความเร็วในระดับที่ลูกค้าต้องการ โยกลงมาฝั่งที่เป็นเซตนะครับ กดลงเซตนะครับ ตัวหน้าจอก็จะเซตระบบนะครับ กับความเร็วที่ลูกค้าตั้งไว้นะครับ โดยที่ความเร็วก็จะล็อกไว้ตามระดับที่ลูกค้าตั้งไว้ สมมติว่าลูกค้าวิ่งหกสิบนะครับ ความเร็วก็อยู่คงที่เป็นหกสิบนะครับ กรณีที่จะเพิ่มความเร็วลูกค้าก็กดบวกนะครับ กดบวกขึ้นนะครับ ดันขึ้นข้างบนนะครับ กรณีที่จะลดก็กดลดลงมานะครับ การยกเลิกตัวคูดนะครับ ก็คือสัญญาณสัญลักษณ์สีเขียวนี้นะครับ ก็มีสองอย่างนะครับ ก็คือลูกค้าทำการเหยียบเบรกนะครับ อ่า ก็คือแป้นเบรกตัวนี้นะครับ หรือลูกค้า อ่ากดตัวเดิมนะครับ ตัว on off ตัวนี้นะครับ on off ตัวนี้นะครับ ตัว cruise ก็จะยกเลิกการทำงานนะครับ กรณีที่ลูกค้าวิ่งนะครับ กรณีที่ลูกค้าวิ่งนะครับ ให้เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวระบบ cruise ก็จะหายไปนะครับ ผมยกตัวอย่าง อันนี้ผมกดนะครับ ปึ๊บนะครับ สัญลักษณ์ cruise ก็จะหาย ผมเปิด อ่า ผมกดทีหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ cruise ก็จะมา อ่า นี่ครับ ทำงานได้จริงตามระบบโรงงานนะครับ เกียร์ manual นะครับ คันนี้เกียร์ manual อ่า ติดตั้งใช้ได้จริงตามระบบโรงงานนะครับ ไฟไม่โชว์ นะครับ ตัวระบบไฟไม่โชว์ นะครับผม ทำงานได้จริงนะครับปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ ย้ำพินทุกจุด อ่า โอเคนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณครับ